ครับวันนี้ก็มาซื้อผลไม้ครับฝนตก เป็นไงขายได้จักหลายโลไหม
ก็พอได้อยู่ครับ
มาตั้งจักโมงเนี่ย
ตั้งแต่เที่ยง
บ่ายโมงไอ้เที่ยงแล้วคนมาเต็มไหม
เที่ยง ไม่ค่าเต็มเลยครับ
ราคาเต็มแล้วไหนดูไม่ค่าตรงนี้นะตอนนี้เข้าไปในมดล่ะ
ครับ วันนี้ฝนครับฝนไล่ครับ
วันนี้ฝน <laughs> มันตกประมาณบ่ายในบ่ายสามเนี่ย
ครับประมาณบ่ายสองเนี่ยบ่ายสองบ่ายสาม
บ่ายสามเนาะ บ่ายสามแต่นี่แม่ค้าเขาขายได้ยังไหม ฝนมันก็มาพอดีไหม
ครับก็กำลังจะขายกันคนกำลังจะเลิกเดินกัน
แต่นี่ก็เขา ก็มันเขาขายไม่ค่อยได้คนพอมาปุ๊บก็เห็นก็กลับงูกลับ
ครับ
เขาก็กลับบันงดเลย
ใช่ฝนจางนางหายเลย
โอ้ คนจางนางหายเงินทองก็หายหมดเลยโอ้ยไปตามสงสารเนาะแต่นี่ก็เพิ่นมีอะไรมีสังกะสีมี
ครับ พยางครับ
พยาง แล้วเหลืออยู่เจ้าหนึ่งก็อีกเจ้าหนึ่งข้างๆสองสามล้านมากับใครมากับมาเด้อมีลูกชิ้นมี
ขายลูกชิ้น
ผลไม้มีอะไรนะนู่นหน้าบิ๊กซี2-3 ล้านนะครับนอกนั้นก็นี่ผลไม้นะครับขนุนเนาะ
ครับ
ผลม่วง
มะม่วงน้ำดอกไม้ข้าวเหนียวมูนข้าวเหนียวมูนนี่
นี่ผม ข้าวเหนียว มูน
มะปรางมะยงชิด
อะไรขนุนโอ้อันนี้ผมซื้อเลยครับอันนี้สมอะไรนะสมเขียวหวาน
สมสารลำพึงครับ
น้ำผึ้งอันนี้
มะยงชิด
มะยงชิด60 บาทแล้วก็ไอ้อะไรมะปราง 40
ครับ มะปรางหวาน
จะกลับจังโมงเนี่ยจักทุ่ม
เดี๋ยวดูไปเรื่อยๆ
ไปเลยก่อนแล้วก็
มันไม่มีไฟเลยวันนี้
มีไฟไหม
ไม่มีครับ
นี่
เขาตัดไฟหมดแล้ว
ไฟนี่ก็ได้
<laughs>
<laughs> โอเคครับ
ใต้แสงจันทร์
กับตลาดคลองถมโนนสูงมาด้วยครับหรืออยู่สี่เจ้า เป็นนู่นกระจาย3-4 เจ้าจักมีอะไรเด่นก็ไม่รู้แต่มาซื้อผลไม้มีในข้าวเหนียวมูนนี่
ครับข้าวเหนียวมูนครับ
ทำเองเนี่ย
ครับทำเองครับ
โอ้บ้านชื่ออะไรนะ
บันบัวครับบันบัว
บ้านบัว
ครับ
อ๋อบ้านบัวบัวสอง
บัวหนึ่งบัวหนึ่ง
ฮะ
บัวหนึ่งครับ
บัวหนึ่งเนี่ยโอเคครับขอบคุณครับตาเถา
ครับ ร้านนายน้อยนายน้อยผลไม้
นายน้อยผลไม้
ครับ
ตาเถาเนาะ
ครับ
เอ้าปกติถ้าไปขายอยู่ไหนถ้าเกิดไปขายกัน
อยู่หน้าศาลเจ้าตอนเช้านะ
เนี่ย
ครับ
ตอนเช้าทุกวันเลย
ครับเราตอนเย็นกับบนตลาดของใน ร่วมพัฒนาน่ะ
ข้างบน อ๋อโอเคครับ อันนี้ก็มาซื้อมาหาอุดหนุนตอนนี้ยังไม่จากกันไปนะครับขนุนเต็มอายะเอะไปรับมากันไหน
ขนุนก็บ้านขายส่งครับเหมาสวนนะครับ
เหมาสวนเข้ามา
ชิ้นละ 40 บาทครับครึ่งลูกดูแล้วยังใหญ่เลย
ฮะ ชิ้นนี้40 บาทโอ้อย่างใหญ่อ่ะ
ครับพาซิกมาขายเลยครับ 40 บาทอ้าวใครอยากได้มาเอาเด้อเนี่ย
อันนี้โฆษณาเลยครับ นี่จักบาท
ว่ามีเป็นกล่องเลยนะเอามาครึ่งตันครับ
นี่ ครึ่งตัน
ครับ
เป๊ะแป๊วมาแปลเหมาสวนไหน
มาจาก
เสริงสาง
เสริมสางครับ
คอนบุรี
ครับคอมบุรีเสริมสางครับ
โอ้ยังมากเลยเนาะหลวงใหญ่ไอ้ยะเนาะ
ขนุนทองประเสริฐครับ
เนี่ยทองประเสริฐ
ครับ นี่ชิ้นละ40 บาทครึ่งลูก
40 บาท
ครับทุกชิ้นเลยเนี่ยชิ้นละ40หมด้เลย
โอ สนใจก็มาเอาได้ครับ ใหญ่ครับยังแน่นๆปึ๊ะอยู่เลยครับไม่ยุบไปยวงโอเคครับร่ำรวยร่ำรวยร่ำรวย
ครับ ครับ ฝนมันตก ฝนมันตกถุงมันเป็นไอเฉย
โอเคครับสวัสดีครับ